Fica de quatro, nós bota sem.
Trepa, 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 pula, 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 quica na pica sem dó, pocotó, pocotó, pocotó.
แตกแน่แตก
อนุบิดอนุบิดอนุบิดทุกเม็ดเลย
แตกกูได้
จะแตก ตำรวจจะตายหนึ่งหนึ่งกับมันอยู่จะตายตำรวจจะตายเอาดิ
เฮ้ยไม้ตายไม้ตายเนี่ย
เอาดิดิไปมันจะตายแล้วไปไม่ได้กลางไปมาไม่ได้กลาง
แม่ปอกอะไรให้กินอ่ะ
แตกแตกสวย ไป ไปเก็บไปไปเหี้ย
เอาดิสวนดีมาแล้ว
เล่นไล่สัตว์
โอ้ยแล้วเป็นอะไรวะ
แล้วมึงกูเรียกตั้งนานไม่มาอะไร
โอ้ของในตัวเต็มเลยอ่ะเป็นไรอ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไปช่วยพี่ไปไปไปช่วยกูหน่อยไป
จะแตก
ยิงหัวมาหัวมาหัวมาจะตาย
หลังยิงฟรีหลังดิ
จูก่อนที่หาที่ยิงกัน
ที่ไหนวะเห็นไหมนะพี่จ้อข้างบนข้างบน
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกกูได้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 
เฮ้ยเก็บเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไก่เก็บไล่ไก่ก่อนดิ
แตกทีเดียว
เย้ยเอากูตาย
โดนหลังไปโดนหลัง
ที่ไหนยังศูนย์
โอ้โห
แตกไปแตก
อุ้ยพระรามพระรามขึ้น
ไอ้ตัว
พี่อย่าดูหนังมากเกินไปไหมพี่
ต้องเปิดถ้าไอายเป็นโรคซึมเราขาดเราแล้วมัน
แล้วมึงก็ให้เน่ามาถ่ายให้อ่ะถ่าย MV อ่ะ ขาดเจ้าไปอายุบ่ได้แท้ๆน้องละ
เดินตอนนี้นานๆแล้วมัน